สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกมเซลดาภาคที่ 2 กับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าของศาลเจ้าโดมิซุยโนะนะฮะ อยู่ช่วงประมาณด้านขวาของแผนที่ตรงกลางนะครับเนี่ยตรงกลางนิดนึงนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับหอคอยอูรุริมะนะฮะอูริยามะนะครับ โอเค เข้าไปด้านในกัน อะไรอะเส้นทาง โอเค ที่นี้อาจจะดูยากเล็กน้อยนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ใช้เจ้า skill วนขึ้นไป ดูดขึ้นไป <laughs> โอเค ทะลุทะลวงมาแล้ว นี่ฮะ ศาลเจ้าอยู่ตรงนู้นนะฮะ เทวรูปอยู่ตรงนู้น โอเค ก็คือให้เรามีหีบอยู่ด้านซ้ายเห็นแล้ว มีหีบด้านในก็มีอยู่นะ เห็นแวบๆแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเข้าไปด้านในกัน เอาไอเทมอะไรตีไปเดียวงกของ อ่ะ ตีเถอะ หนึ่งครั้ง โอเค ตรงนี้ตีหนึ่งครั้ง เข้าไปด้านใน ตรงนั้นมีหีบ โอ้โห แม่งเล่น <laughs> โอเค ลองดู เอาหีบอันนี้ออก หีบที่หนึ่งออกมา เปิดหีบ ได้ลูกดอก 10 ต่อไปลงมาตรงนี้ อันนี้ตีแล้วมันจะวนหัวทิ่มใช่ไหม หัวทิ่มหนึ่งครั้ง ก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย นี่นะถ้า อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเอาหีบแล้วเรากลับมาไม่ได้ มันไม่มีทางขึ้น ใช่ ไม่ได้ สองครั้ง ครั้งที่สองนะฮะ ตรงนั้นก็มีอีกหนึ่งหีบนะฮะ อ๋อ เนี่ยสองครั้ง โอเค สองครั้งฮะ เพราะเมื่อกี้ถ้าเราตีไปมันไม่ได้ไง มันไม่มีทางกลับขึ้นมา โอเค ได้พลังงาน อันนี้ตีครั้งที่สอง ต่อไปตีครั้งที่สามได้ เฮ้ย ตก เอ้า ไอ้เชี่ยน <laughs> โทษที โอเค เสียหัวใจไปเลย อยู่ไหนเมื่อกี้เราตีครั้งที่สาม ไม่ได้ละ อ๋อ แสดงว่าต้องจังหวะที่มันกำลังหมุนอยู่เราต้องไปเก็บ งั้น เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะเก็บหีบนั้นก่อนนะฮะ โอเคย้อนกลับมา ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ตีครั้งที่3นะกลับมาที่ครั้งที่3กัน นะแล้วเราก็มาเปิดหีบตรงนี้ฮะ ได้อะไรได้โล่ยังเต็มอยู่เลย โล่ยังเต็มอยู่เลย ฮะทิ้ง ใช้ skill รวมโล่เต็มนะฮะโอเค ได้แล้วนะ ต่อไปก็ เมื่อกี้เราตี3ครั้งต่อไปเดี๋ยว ใช้ธนูยิงที่ด้านนอก ใช่ไหม ใช่ปะ งงๆอยู่นะฮะ ตีไปข้างนอก แล้วก็ตีตรงนี้ต่อโอเค1นับ1อีกครั้งหนึ่ง อ๋อเห็นแล้วรู้แล้วนี่ไง น่าจะใช่ โอเค ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3นี่ฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปอยู่ใต้มัน พอเรายิงข้างนอก1ครั้งนับ1ใหม่นะจะได้ไม่งง ไปอีก3ครั้งแล้วก็อันนี้ วาร์ปขึ้นไป โอเค เพื่อที่ออกไปข้างนอกนะฮะ อ๋อได้เลยผ่านปะ เฮ้ย อ๋อตรงนี้มันยังเป็นไอ้นี่อยู่ ได้ปะวะเดี๋ยวลองดู เฮ้ยได้ได้เลยครับอ๋อโอเคนี่ไงได้เลยได้เลย กระโดดนิดนึงนะเพราะว่าเป็นหลุม โอเคฮะ ผ่านแล้วก็ชวนปวดหัวดีนะศาลเจ้านี้ <laughs> หมุนหมุนอย่างเงี้ยตาลายฮะอายุเยอะแล้วด้วย นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย